ครับสวัสดีครับผมมานัทจำปาเทศนะครับเจ้าของสวนอินทผลัม mnup สวนสวนอินทผลัมอยู่ใกล้วัดทับกระดานนะครับวันนี้เราก็ มีโอกาสเพราะกำลังเริ่มห่อนะครับ เพราะว่ามันจริงๆแล้วมันน่าจะห่อตั้งนานแต่ไม่มีเวลาจะห่อนะครับ ก็เพิ่งจะได้ถุงมาแล้วก็เป็นมือใหม่นะครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก อ่า ไอที่ดกไอที่ติดดีก็ น่าจะต้องปลิดลูกนะครับ อันนี้ อันนี้สมผสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนกุมภานะครับยังไม่ได้ห่อ อันนี้ที่สอง อ่ามีนาก็ติดดี ที่ติดดีนี่น่าจะต้องปิดนะครับ ให้เหลือน้อยลูก แต่ว่าถ้าไม่ปิดลูกมันจะเละ ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มห่อไปบ้างแล้วนะครับ อ่าที่มองได้ไกลนู่นนะครับห่อไปได้ครึ่งหนึ่ง ของรุ่นที่แล้วนะครับ พอรุ่นที่ออกใหม่ ต้นปลายปลายเดือนมีนานี่ยังเพิ่งจะ ได้สิบวันนะครับก็มองท่าว่าจะติดดีนะครับดูนะฮะ ที่ออกใหม่นี่ออกจันทร์ข้างบนข้างบนก็เลยต้องเอาไว้นะครับ อันนี้ก็มือใหม่นะครับถามผู้รู้เขาบอกว่าห่อไม่ต้องมัดตูดก็ได้นะครับ แต่เราก็ คนบางคนเขามาให้มัดตูดเราก็ไม่ต้องมัด อ่านี่ฮะต้นนี้ก็ติดดี นี่ นี่ก็ผสมกัน วันที่ยี่สิบสองเดือนสอง ก็จะมี สามแฉกบ้าง แต่ว่า ถ้าปิดแล้วก็พอดีนะครับ ลูก
แล้วเดียอ่ะ
อันนี้ คนป่วน ประจำหมู่บ้าน เราจะมองเห็นนะเริ่มห่อแต่เริ่มไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คาดว่าวันนี้ก็ใกล้เคียง
บัววันนี้จะทำยำเหรอ
ออกทั้งหมดก็ต้นละสามอ่าเจ็ดแปดจันก็คิดว่าจะเอาไว้หมดนะครับ
ไม่ต้องกลับหนูอยากหนูตะปู
ครับสวัสดีครับ